เรากลับมาแล้วฮะสำหรับเกม Pet Simulator นะครับ ก็เปิดไปได้เขาเรียกว่าประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนมันมีการเขาเรียกว่าหลุดการ lag การเซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟ ping อะไรปัญหาต่างๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เข้ามาเปิด เพราะว่ามันเข้าเกมไม่ได้นะครับ ซักรหัสเลย 3 รหัสนี่คือนอนแห้งไปเลยนะฮะเมื่อคืนไม่ได้เปิดไม่ได้ฟาร์ม แล้วเราก็มาเปิดเมื่อเช้านี้ตอนประมาณ 10 โมงกว่าๆนะฮะผมเพิ่งมานั่งเปิด จนได้มาตัวหลักนะฮะ ได้มา 2 ตัว นี่ที่เป็นตัวสีทอง แล้วก็ตัวธรรมดาฮะ อันนี้ได้มาด้วย 272 ล้าน แล้วก็ได้เจ้า M6 มา 259 ล้าน มาดู นี่นะครับ แล้วก็มันมีตัวรองอีกแต่ประเด็นคือผมกดเข้าเซิร์ฟ VIP แต่มันเด้งมาเซิร์ฟธรรมดา อันนี้มันน่าจะต้องแก้ด้วยการกลับไปที่โลกปกติครับ กลับไปที่โลกปกติก็คือ World ที่ 1 โลกแรกของเรา แล้วก็ออกเข้าเกมใหม่ โดยการเข้าผ่านเซิร์ฟตัวเอง เดี๋ยวลองดูนะฮะ อะไรเนี่ย หัวลักกี้ ออกเข้าเกมใหม่ก็คือเข้าผ่านเซิร์ฟตัวเองเหมือนเดิมฮะเข้าไปที่เซิร์ฟตัวเอง คือตอนแรกอะผมนึกว่ามันหมดอายุแล้ว แล้วผมไม่ได้ต่อที่ไหนได้มันยังไม่หมดอายุนะฮะ ก็คือมันเด้งไปโลก tech ก็เลยไปเจอเซิร์ฟปกติที่เราเจอกันที่คนอื่นเจอ อ่ะ นี่พอมาโลกนี้แล้วเราก็วาร์ปไปที่ประตูใหญ่เลย ไป เดี๋ยวเราไปแวะเก็บ daycare ที่โลก 2 แล้วกัน คือตอนนี้ daycare มีสิทธิ์ได้ฮิวอยู่ มีหลายคนนะที่ได้ฮิวแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ไข่ exclusive แล้วด้วยนะครับ ไป ลุย อ่ะ นี่เรียบร้อย เราเข้ามาอยู่เซิร์ฟปกติแล้ว เมื่อกี้ถ้ากดจอยเราจะเข้ามาอยู่เซิร์ฟธรรมดา โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวรองเข้ามาก่อนนะฮะ เอาตัวรองเข้ามาเซิร์ฟ VIP เราก่อน แล้วก็ trade เจ้าฮิวคอมพิวเตอร์มา ตอนนี้150,000แล้ว150,000แล้วนะฮะ คืนเดียวเอง แล้วก็เรื่อง game pass นะฮะ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาซื้อแล้วกัน เพราะวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมาเหมือนเดิมฮะ game pass ที่เป็นดาว ที่ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นดาวจากการ Battle Clan นะฮะ สรุปแล้วมันไม่ได้เป็นดาวจากการ Battle Clan นะฮะ ผมลืมอ่านตรงนี้ Completing Quest Quest คือ Quest Reward ตรงนี้ฮะ ก็คือเป็นการเก็บ rank นั่นเอง สมมุติเราทำได้ระดับ 3-4 ดาวอันล่าง Base Comet Base Area ได้มา 4 ดาว เราก็จะได้เป็น 8 ดาวแทนอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ง่ายๆเลย ตอนแรกผมนึกว่ามาจาก Clan Battle ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นดาวที่อยู่ข้างหน้า เข้าใจผิดนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาแอปเอาไว้สำหรับ AFK นะฮะ ผมมีแอปมาแนะนำก็คือ Ugphone นะครับ เป็นแอปสำหรับ AFK ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้นะครับ จะรับ gem ฟรี 488 gem สามารถเอาไปแลกเวลาและก็เป็นส่วนลดได้นะครับ จะได้เฉพาะลิงก์ที่โหลดด้านล่างเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ gem มา ตอนนี้ตัวรองเข้ามาแล้วที่เอาตัวรองเข้าโลกปกติเฉย ขอบินมาก่อน รหัสตัวรองผมไม่ยอมเข้ามาในเซิร์ฟตัวหลักว่ะ มันไม่ยอมเข้ามาในเซิร์ฟตัวหลักอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราส่งผ่านธนาคารมาก็ได้ฮะ 20,000 เสีย 20,000 ไม่เป็นไรหรอก คือขี้เกียจออกเข้าเกมใหม่เยอะแยะนะฮะ คือกดจอยเข้ามาแล้วมันเด้งมาเซิร์ฟปกติเฉยเลย สำหรับตัวรอง พอเป็นอย่าง โอ้ได้ฮิวทีละตัวได้2ตัวเลยโอเคเราเข้าไปดูกันปึ๊บมายัง ปึ๊บ อ่ะ อ๋อนี่ไงโอ้โอ้ใจหาย มันไม่ขึ้นตอนแรก ได้มาได้ทีละตัวอ๋อโอเคเอาอีกตัวส่งมาฮะ ตกใจเลยนึกว่าผิด มาอีกตัวเรียบร้อย เอลเอล ได้มาแล้วเราได้มาทั้งหมดแล้วนะครับ4ตัว ไหนอยู่ไหน อยู่นี่ โอเคเราล็อกไว้ก่อน นี่ได้มาแล้ว4ตัวฮะแล้วก็เมื่อคืนนะครับตีหนึ่งผมลืมไปเลยว่าตีหนึ่งมี เขามีอีเวนต์อันนี้ไซเบอร์ที่เอาไว้เป็นหีบสมบัติล่าฮิวใช่ไหม ฮิวกริชแคทนะฮะ ตอนนี้เหลืออีก6ชั่วโมงเมื่อคืนตีหนึ่งผมเลยนะครับ <laughs> เลยเวลาไปหน่อยก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกม hoverboard กันดีกว่าอันนี้คือ warp ใช่ไหม มีอะไรมั่งนะ quest ใส่เข้ามาโอ้ตีแรงละ quest base area <laughs> โอ้โห ได้60,000มันไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่อ่ะ ไปที่อื่นฮะคือน่าจะให้ได้ของรางวัลให้เยอะกว่านี้หน่อยอ่ะ Warp Portal Enchant โอเคเดี๋ยวเราค่อยทำ rank ใหม่นะครับเพราะว่ารอก่อนรอซื้อ game pass ดาวคูณ2ก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจจะซื้อให้ตัวรองด้วยก็เป็นได้ตัวรองจะได้ตามทันมา quest อะไร break base area ได้ charm stone 5ชิ้น นี้ diamond โอเคอันนี้เป็นการสุ่มฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปสุ่มสัก8ล้านแล้วกันเพราะตอนนี้เรามี108ล้าน เอาไปสุ่มสัก8ล้านเนาะมันเป็น spin huge ฮะอันนี้ hoverboard obby นี่ไงลองเข้าไปดู มา เหมือนเลย <laughs> เฮ้ย ปิ้วเอาโดนโหยากนะเนี่ย โอ้ยโดนโอ้ยยากยากยากผมบอกเลยว่ายากอึ๊บ จะมองมุมไหนให้มันไม่ยากเนี่ย นี่มุมบนครับมุมบน กระโดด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  เรียบร้อยโอ้โห ยากอ่ะ พี่ตั้น มันไม่ได้ง่ายเหมือนจักรยานเด้อ มาพี่ตั้น ผมมีอันที่3โอ้ โหแล้วยังไกล ยังไกลผมบอกเลยต้องมาทางนี้ มาทางนี้ง่ายกว่าว่ะโอ้ไม่ถึงฮะ ทำไม เฮ้ยผ่านมาแล้ว ปึ๊บ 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 โอ้โห ฮะ โอ้ยมองไม่เห็นโอ้โหโอ้โหแล้วเริ่มใหม่ออกเลย ออกเลย <laughs> ออกเลยทันทีเลย อย่าหาเล่นนะฮะ ไม่มีจุด save แล้วก็ยากโคตรๆยากเกินไป อ่ะเรากลับมาทางเดิมดีกว่านู่นต้องไปทางนู้นฮะ สวัสดี diamond มีฮิวอยู่ในนี้ฮะเราจะเสีย diamond ทีละ 30,000 เพื่อสุ่มเราเอาสัก8 ล้าน ได้รองเท้า 20% ด้วยนะ รองเท้า 20% ด้วยนะ 35% ไม่ให้ ให้ 20% <laughs> เนี่ยได้แต่รองเท้า 20% คือมันก็เหมือนกันอะมันไม่ต้องกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้มันเหมือนกันอะโอ้อันเดิมเลย ต้องกระโดดด้วยไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะฮะ เลยไปสักหน่อยอันเนี้ย แรปอยู่ที่51 ล้าน เนี่ย น่าจะได้หลายครั้งอยู่ครับเพราะว่า จำนวน gem ที่เราจะใช้ในการ spin นี้คือ8 ล้าน เลยไปหน่อย โอ้มันยากจัง <laughs> มันยากแท้ ได้แต่รองเท้าโอ้ หมดไป8 ล้านอย่างที่บอกไปก็ไม่ได้นะฮะถ้าสุ่มมากกว่านี้ก็ไม่รู้อาจจะได้หรือไม่ก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าก็ค่อนข้างออกยากอยู่เหมือนข้างล่างเลยไอ้เหมือนด้านหนึ่งเลย Exit ธรรมดาอยู่ที่263แต่ แล็บไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เมื่อกี้ครับออกไปรับ daycare มาเผื่อจะได้ฮิวหรือว่าได้ไข่มาอาจจะ ก็ไม่ได้โอเคผมใช้เวลาเปิดค่อนข้างนานนะเมื่อกี้ใช้เวลาหมุนค่อนข้างนานมีอะไรให้เราทำอีกไหมอุ้ยร้านค้า teleport มีร้านค้าไหมแถวนี้ไม่มีมีตู้ครับแล้วก็มีมินิเกมโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ Trade Plaza กันดีกว่าทุกคนขอไปดูที่ Trade Plaza ก่อนมาแล้วไข่ฟองใหม่ 99M เลยเหรอเขาขาย66อันนี้ขาย99อันนี้คืออะไรทำไมมันไม่โหลดอ๋อเพิ่งโหลด จะหลอกว่าเป็นไททานิกเหรอ999 ล้านเนี่ยแรปเริ่มตกนะฮะ chest mimic แรปเริ่มตกเอาอีกแล้วอีกล้านหนึ่งแล้วฮะโอ้ยนี่17 ล้านเฮ้ยสมุดใหม่สมุดใหม่คอยอันนี้หาจากไหนอะพวกเนี้ย กลับไปดูที่โลกแรกไหมผมไม่รู้ว่าหาจากไหนคืออันนี้น่าจะเป็น charm hammer น่าจะทุบ charm ทิ้งออกจากฮิวที่เราใส่อยู่นะฮะก็คือทำลาย charm ไปเลยน่าจะใช่หรือเปล่าไปเราไปโลกเนี่ยเด้งมาเซิร์ฟทั่วไปอีกแล้วฮะคือเข้าเซิร์ฟวียากมากตอนนี้เหมือน hardcore ใน Pet Simulator X เลยแต่แค่มี VIP ให้เข้านะ <laughs> แต่เข้ายากไม่รู้ดิเข้าไปไหนไม่ได้เลยอะเวลาเข้า VIP ก็ต้องแบบไปที่โลก tech อย่างเดียวจะไปที่อื่นไม่ได้ไปที่อื่นก็คือย้ายห้องเลยทันทีนะฮะตอนเริ่มคลิป 150,000 ตอนนี้ 160,000 แล้ว 167,000 ด้วยอ่ะไปดูกันว่าไอของพวกนั้นมันหาจากตรงนี้ได้ไหมดูก่อนได้หรือเปล่าลองสุ่มก่อนทีหนึ่งฮะได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ล่ะเหมือนจะใช้แค่ ของใหม่ เหมือนจะต้องหาแค่โลกที่ 2 หาโลกนี้ไม่ได้ ใช่ ต้องหาโลกเทคอย่างเดียวฮะ หาโลกนี้ไม่ได้ แล้วก็ไข่ใหม่ของเรา ตอนนี้ตัว Exclusive ยังอยู่ที่ตัวรองอยู่ ยังไม่ได้เข้าตัวหลักนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเปิดไข่ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาซื้อ game pass สำหรับ double ดาวกัน double star นะฮะ แล้วก็อาจจะดูอย่างอื่นมาด้วยก็เป็นได้นะครับไปแล้วฮะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ
คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
บ๊ายบายจ้ะ
แจ็คเป็นคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย